สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องหมอดินอินเทิร์น
ผักปลอดสาร อาหารปลอดภัย ใช้จุลินทรีย์พอดอ ตอนที่ 2 หากกล่าวถึงการทำเกษตรอินทรีย์ หรือทำเกษตรแบบไม่พึ่งสารเคมี ย่อมเป็นอะไรที่หลายคนไม่คุ้นเคย แต่หากจะนำชีวภัณฑ์ต่างๆ มาประยุกต์ใช้กับไฮโดรโปนิกก็ยิ่งไม่ใช่เรื่องง่าย หนึ่งในตัวช่วยดีๆ ที่ไม่มีคงไม่ได้นั่นก็คือ ผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์พอดอ ดังนั้นในวันนี้หมอดินอินเทิร์นจะมาเล่าให้ฟังว่า หากจะประยุกต์ใช้ผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์พอดอ กับการปลูกผักไฮโดรโปนิกจะมีวิธีการอย่างไรบ้าง โดยหมอดินอินเทิร์นจะใช้ปุ๋ยหมักที่ได้จากสารเร่งซุปเปอร์พอดอ1 20 กิโลกรัมมาแช่ในน้ำ 20 ลิตรเป็นเวลา 12 ชั่วโมง จากนั้นจึงนำน้ำที่ละลายปุ๋ยหมักนี้มาใช้ในการปลูกผักสลัดแบบไฮโดรโปนิก หลังจากนั้นทุกๆ 14-20 วันจึงเปลี่ยนสารละลายน้ำปุ๋ยหมักนี้ 1 ครั้ง เมื่อผักสลัดอายุได้ 28-35 วัน ให้ผสมน้ำหมักชีวภาพจากสารเร่งซุปเปอร์พอด2ที่เจือจาง 20 มิลลิลิตรต่อน้ำ 20 ลิตรทุกๆ 7-14 วัน เพียงเท่านี้ผักสลัดแบบไฮโดรโปนิกปลอดสารก็พร้อมให้เราได้เก็บเกี่ยวรับประทานกันแล้วค่ะ
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของหมอดินอินเทิร์นแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า หากเพื่อนๆสงสัยก็สามารถเม้นถามไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ